คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้เนี่ยทาง 7 บาทนะครับเขาได้มี Update patch ใหม่นะครับ ซึ่งมีอัศวินเข้ามาใหม่ถึง 2 ตัวละครด้วยกัน ก็จะเป็นนี่ครับ สุ่มคัดสรรเทศกาลวันหยุดฤดูร้อนนะครับ ก็จะมีน้อง Elizabeth Hawk นะครับ กับ Merlin ตัวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาสุ่ม Gacha กันสักหน่อยเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ <laughs> Gacha ที่ผมจะสุ่มเนี่ย ก็จะค่อนข้างน้อยกว่าปกตินะ ผมจะมาสุ่มเพียงแค่1การันตีก่อนครับ นี่ครับผมก็ไปจัดเพิ่มมา1แพ็คนะ รับไปก่อนเลย จริงๆต้องบอกว่าผมเนี่ยอยากสุ่มสัก2การันตีนะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ค่าเงินนะครับมันแพงมากเพื่อนๆ rate ของแพ็คเนี่ยมันสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยมาจัดไว้ก่อน1แพ็คละกัน แล้วก็เดี๋ยวขอดูลาดราวก่อนนะครับ ถ้าเกิดค่าเงินมันลงยังไงเนี่ยผมอาจจะจัดเพิ่มอีกสัก1การันตีนะ ยังไงก็ขอให้มันเป็น1การันตีที่ดีแล้วกันครับพอถ้าได้ตัวมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบปั้นแล้วก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตู้นี้นะผมบอกเลยว่าคนเกลือเยอะมากเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าสาเหตุหลักเพราะว่ามันเป็นตู้ดักก่อนที่เฟสจะเข้าหรือเปล่านะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้ายสถานที่ก่อนดีกว่า จะได้ไปเปิด Gacha กันครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สนามประลองไบเซลเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับผู้ช่วยในวันนี้นะครับ เอาใครมาเป็นผู้ช่วยผมดี ผมให้ น้องล็อกซี่ ตัวใหม่แล้วกันนะ ตัวล่าสุดครับ มาเป็นผู้ช่วยของผมในวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ย1การันตีของผมนะครับจะเกลือหรือเปล่านะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเปิด เดี๋ยวผมขอเปิดซองการ์ดสักแพ็คนึงแล้วกันนี่ เก็บมาเยอะครับ เอาซองไหนดี อันนี้มีแค่การ์ด monster นะครับ น่าจะกากๆนะอันนี้ <laughs> มีแต่ตัว rare ครับ อันนี้มี SR นะ เดี๋ยวดูก่อนมีซองไหนมี SSR หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดซองนั้นนะ โอเค เหมือนจะไม่มีครับ อันนี้เป็นซองอีเวนต์นะครับ มันล็อกการ์ดมาเลยนะ ก็เดี๋ยวผมเปิดซองนี้แล้วกัน เอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาเป็นซองนี้แล้วกันครับ มา ไปเลยครับ เปิดเช็คดวงเพื่อน โอ้โห ไม่ใช่นะ ระดับ R ครับ เปิดอีกทีแล้วกัน ผมว่าผมจะเปิดจนกว่า SR จะออกนะครับ โอ้โห อันนี้ common กากจัดทวีโก้ ได้ไหม ไม่ใช่นะครับกิลทันเดอร์ มา อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ common นะวิญญาณสาวอะไรเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับอัศวิน6ทมินปรากฏตัวนะครับอันนี้โอ้โหดู stat สวยด้วยเพื่อนๆได้ attack 90นะครับพลังป้องกัน90นะ โอเคตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปสุ่ม Gacha แล้วครับ ก็สำหรับตู้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งนะตัวละครในตู้นะครับตัวใหม่ทั้ง2ตัวเนี่ย rate อยู่ที่ 0.5% นะครับทั้งคู่เลย rate ออก SSR นะครับตู้นี้อยู่ที่ 3% ส่วนตัวละครที่ดีในตู้นี้นะครับก็จะมีเป็นนานาชิลิสแล้วก็เฮนดิกเซนนะครับเหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นที่ผมได้พูดไปเลยนะก็สำหรับตัวที่ผมอยากได้นะครับนานาชิเนี่ยผมตันไปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นลิสเนี่ยยังได้อยู่ครับยังไม่ตันนะแล้วก็เฮนดิกเซนนะครับอันนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะโอเคมา พร้อมแล้วก็ลุยเลยดีกว่าครับ3 2 1ไปครับ โอเคครับฮอกจังมานะ แปลงร่างขั้นหนึ่งครับอันนี้ต้องลุ้น ได้ไหมได้ไหม ก็ถ้าเกิดฮอกจังมาก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าถ้ามันเป็น elizabeth เนี่ย มันมีโอกาสเป็นฮอกจังได้นะ โอเคสีฟ้าครับฟาดไป โอ้ไม่รอดครับแบบนี้ โอ้แต่ว่าสีทองเยอะอยู่นะ ไปต่อเลยครับฮึบฮอกจังอีกแล้ว ได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวท่าเดิมเลยเพื่อนๆ แต่รอบนี้ไม่ใช่กิ่งไม้ครับโอเค เรียบร้อยครับโอ้โหดูฮอกจังมา2ตัวเลยนะ มาครั้งที่3ครับไป วันนี้ รู้สึกว่าลางไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย สีฟ้าแล้วครับฟาดไป โอ้โหแพ้รัวๆเลยอะเรียบร้อย ไปต่อครับฮึบ อันนี้ตั๋วเสียตังค์นะเพื่อนๆไม่ใช่ตั๋วฟรี ได้ไหม โอเค มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย โอเคครับภาพเดจาวูซ้ำๆแล้วก็ เรียบร้อย โอเคครับโอ้โหทอง5นะมา ไปต่อครับตั๋วเราเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ2รอบนะเพื่อนๆจะหมดแล้วครับ อันนี้กิ่งไม้ กิ่งไม้อย่างเดียว ส่วนไปที่ ไม่น่ารอด ใช่ไหม โอเคครับ เรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยว แต่ว่าทองเยอะมากเพื่อนๆวันนี้ แต่ที่เราจะเปิดเนี่ยไม่ได้จะเอาทองนะ <laughs> เราจะเอาสีรุ้งครับมา อันนี้จะเป็นตั๋วสุดท้ายเลยครับมาแล้วโอเคเดี๋ยว โอเคครับ จัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะ ขอคืนที่เมื่อกี้เกลือทั้งหมดด้วยนะได้โปรด ไม่ได้เจอหน้าป่านานมากเพื่อนๆรอบนี้เนี่ยป่าเขาจะมาช่วยเราแล้วครับ ผมว่าเพราะ merlin มาแน่ๆเลยนะ3 2 1ฟาดไป ป่ามาเพราะ merlin แน่เพื่อนๆเดี๋ยวลองดู
まともには死ねません。
คือเอลูซันโอ้โห นานมากนะครับกว่าจะได้พูดคำนี้นะคือเอลูซัน กี่ตัวครับ โอเคครับตัวหนึ่งซ่อนนะไม่แน่อาจจะเป็นตัวแรก นั่นไง ของ merlin
これではまだ真の勝利とは言えん。
โอเคนานาชินะครับเอาจริงนานาชิมันดีแต่ว่าผมตันแล้วเพื่อนๆ
俺の目指す峠はまだまだ先だ。
ไม่เป็นไรเหลืออีกตัวหนึ่งครับ 0.5% นะ3 2 1 ฮึบ เอา merlin มาก่อน merlin
さあ、これだよ。
โอเค นักผจญภัยบันครับโอ้โหเรียบร้อย คู่นี้นี่มันอะไรเนี่ย ตั๋วหมดแล้วด้วยครับมาต่อไปเดี๋ยวเราต้องเข้าเนื้อแล้วเพื่อนๆแต่ก็ถือว่า เริ่มดวงเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเพราะว่ามีสีรุ้งออกมา2เลยนะครับมาต่อเลยครับ หกจังอีกแล้ว ได้ทีได้ที สกิปก็สีแดงนะครับอันนี้ ได้ไหมได้ไหมไอ้โอเคโอเค มาครับเพื่อนๆมันมาแล้ว ชนะด้วยต้องอย่างนี้ บอกเลยว่าต้องอย่างนี้ เท่าไหร่โอเคตัวเดียวครับมา ผมไม่ได้นับด้วยนะตัวที่เท่าไหร่ครับจูโดนะต่อไปตัวที่7ครับน่าจะใกล้แล้วนะ ไซมอน ตัวที่8ยังไม่ใช่ครับตัวต่อไปแน่เลย โอ้โหเทพเจ้าเกลือโมและ เรียบร้อยครับ ผู้พิทักษ์ Hawk Elizabeth ฟิลซัมเมอร์เกตโตครับเย้ โอเค ถือว่าปลดล็อกแล้วนะเพื่อนๆ1ตัวครับ มาไปต่อเลยครับ ได้อีกไหมได้อีกไหม เดี๋ยว บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่แบบห้ามหยุดกดเพื่อนๆมันมาแล้วครับ คราวนี้ขอ merlin นะเอาให้ครบก่อนนะครับอย่างละตัว มา ฟาดไปเลย รอบนี้ขอเจ merlin ขออาเจ merlin ได้ไหมได้ไหม กี่ตัวครับโอเคตัวเดียวนะมา ฮิวโก้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นทองสองนะ เฮาเซอร์ น้อง diane นะครับ สีขาวขั้น อาริโอนี่และตัวต่อไป merlin
最初からお前らに勝ち目などなかった。
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอ้โหคือ merlin จริงๆเพื่อนๆแต่มันไม่ใช่ครับเมื่อกี้ผมก็ว่าแล้วนะทำไมชุดมันคุ้นๆ collector จอมเวท merlin นะครับอันนี้เป็น merlin ตัวเก่าเพื่อนๆโอ้โหใครใส่ merlin ตัวเก่ามาในตู้เนี้ย ไปต่อครับ โอ้โหเมื่อกี้นี่โดนหลอกให้ดีใจนะ โอเคกระเด็นแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้อาเจ merlin ตัวเก่านี่ทำเสียจังหวะนะ ไปครับ ก็รอบนี้จบนะครับเราจะถึงการันตี SSR 1 ตัวนะเพื่อนๆขอให้ไม่หลุดเลทนะมา โอเคสีฟ้าครับ สีฟ้า โอเคอันนี้ไม่รอดจ้า ทองเท่าไหร่ทอง3นะครับโอเค ไปกันต่อครับ อ๋อยังไปต่อไม่ได้นะเพราะว่ารอบนี้มันมีนี่ครับการันตี SSR เพื่อนๆขออะไรก็ได้นะครับ2ตัวนี้นะสักตัวหนึ่ง 16% 2 ตัว 32% มา3 2 1มาครับ โอเคครับน้องลิสนะ จะบอกว่าดีก็ไม่ได้ครับบอกว่าแย่ก็ไม่ได้นะคือมัน <laughs> ก้ำกึ่งมากอ่ะคือลิสเนี่ยเอามาไว้ตีบอสอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมมีอยู่แล้วด้วยนะ พูดยากครับไปต่อแล้วกันฮึบ โอเคสีทองครับสีทองนี้ก็ไม่ได้เห็นนานมากนะ เสมอ ลุงที โอเคไม่รอดครับ ทอง3โอ้โหดัด2ไปต่อครับเฮ้ย รอบนี้โหลดนาน โอเคโอเค โอเคเพื่อนๆมีทั้งสคริปต์แดงนะครับหมู่ฮอกดาบ Lostvayne นะเพื่อนๆบอกเลยอลิส Hawk ต้องมาแล้วครับ มา ขออลิส Hawk เพิ่มไปอีกตัวไป โอ้โหอย่าบอกว่าเป็นลุงซ่อนนะเอาจริงไม่ชอบลุนครับมา Full counter โอ้โหดูพลัง <laughs> รุนแรงมากครับ โอเคน่าจะตัวสุดท้ายเลยครับอันนี้มา ไม่รู้ว่าจะมีออกระหว่างทางหรือเปล่านะแต่ว่าไม่น่ามีครับ ไซมอนครับ เดี๋ยว Elizabeth Hawk ออกไปแล้วเพื่อนๆ ต่อไปตัวที่9ครับ โอเคชิริโก้นะแล้วก็10แล้วก็ถัดไปขอเป็นเจ merlin หน่อยได้ไหมอะกอกิอุสครับมา merlin merlin
今回の実験も成功のようだ。
เฮ้ยโอเค เรียบร้อยครับ Lady on the Beach ผู้แสวงหาสัจธรรม merlin นะครับ merlin ฟ้าเกตโตครับเย้ โอเคครับตอนนี้เท่ากับว่าเราเนี่ยปลดทั้ง2ตัวแล้วนะ ถือว่าอุ่นใจระดับหนึ่งครับมีตัวไปเล่นแล้วนะเพื่อนๆมาไปต่อเลยครับ โอเคดูจากทรงก็ไม่น่าได้ครับ <laughs> สีฟ้าครับฟาดไป ชนะที่โอ้โหแพ้เรียบร้อย ไปเลยครับ โอเคทอง5นะครับเอาจริงทองวันนี้เยอะมากนะเพื่อนๆขออีกสักตัว สีฟ้าไม่น่ารอดอ่ะ ใช่ไหมอ่ะไม่รอดครับ เรียบร้อยโอเคดัดนี่มาเบิ้ลทีละ2ตลอดเลยนะโอ้โหสีฟ้าครับไม่น่ารอด สีฟ้าแบบนี้ไม่น่ารอด เรียบร้อย โอเคครับ ทอง3นะ เฮ้ยรอบนี้โหลดนาน รอบนี้โหลดนานครับมา skip แดงนะ skip แดง อย่าหลอกกันเลยได้โปรด ได้ไหมได้ไหม โอเค โอเคครับ ฟาดไป เอาจริงนะคือตอนที่กดครั้งแรกนะครับถ้าโหลดนานเนี่ยผมว่ามันส่งผลมากเพื่อนๆคือแบบมันรู้ได้นะเพราะจอมันจะดำครับ โอเคตัวที่2นะครับมา ขอ merlin หรืออลิส Hawk อีกตัวนี้คือผมโอเคมากแล้วนะ1การันตีนี้ไปครับเฮ้ย มา
最初からお前らに勝ち目などなかった。
เดี๋ยว Collector merlin อันนี้ไม่ pick up นะครับแต่ออกมา2ตัวแล้วนะ เอาจริงผมไม่ค่อยเข้าใจระบบ pick up เกมนี้เหมือนกัน ไปครับ โอเคสีทองครับไม่น่ารอด ไม่น่ารอดสีทองไม่รอดแน่นอน เอ้ย โอเค ผมขอโทษผมขอโทษเมื่อกี้ที่บอกไม่รอดผมขอโทษมา อุ้ย เดี๋ยว ขอร้องล่ะอย่าหลุด pick up เลยโกเทอร์ครับ อาริโอนี่ โอ้โหบอกเลยมาแบบ surprise shot มากรอบนี้กิลทันเดอร์ น่าจะอีก2ตัวนะ เทพเจ้าเกียร์โมนะครับ ช่วยด้วยช่วยลูกช้างด้วย นักเวทวิเวียนและ merlin ว่ายน้ำ
これが俺様の力だぜ。
โอเคครับ ฟิลซัมเมอร์ฮอก elizabeth นะ เรียบร้อยตัวที่2โหอันนี้เอาจริงเพื่อนๆอันนี้ผมฟินนะโอเคมากเลยครับมาครั้งสุดท้ายแล้วครับไป ออกจังสกิปแดง ตาชิง มันก็มีปัจจัยให้พอชนะได้อยู่ ถ้าได้อีกตัวเป็นตัวที่4ที่ไม่ดุเลนะโคตรโคตรฟินครับผมเติมโคตรให้อีกตัวเลย ฟาดไป ชนะได้ไหม เสมอครับลุง โอเค ไม่รอดนะเพื่อนๆไม่เป็นไรครับ โอเคแล้วนะโอเคแล้ว ก็เท่ากับว่าการันตีนี้นะครับถ้ารวมรางวัลการันตีเนี่ย เราได้มาทั้งหมด4ตัวนะถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ครับไม่แย่ไม่แย่ อันนี้ไม่แย่นะก็ผมได้อลิสฮองเนี่ยมา2ตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเลือกเป็น merlin แล้วกันเอาให้มัน balance นะครับเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะมาเปิดซ้ำอีกทีหนึ่งนะ โอเคไปเลยครับ เรียบร้อย ก็นี่ครับ เก็บครบนะครับ2ตัวละครใหม่นะครับ merlin ว่ายน้ำกับ elizabeth Hawk ว่ายน้ำเกโตะเย้ ก็สำหรับไม้ตายนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยอยู่ที่เลเวล2ทั้งคู่เลยนะ ก็อัพขึ้นไปเลยครับ Hawk ดำดินนะครับถ้า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น merlin นะครับ สำหรับ skill เนี่ยเอาจริงทั้ง2ตัวนะครับ มันเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวหมดเลยนะผมว่าถ้าเกิดหวัง kill เนี่ย elizabeth Hawk น่าจะดูมีภาษีกว่านะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของ elizabeth Hawk เนี่ย มันใช้งานยากกว่าของ merlin นะเพื่อนๆโอ้โหเดี๋ยวชื่อไทยทัวร์ยกแก๊ง <laughs> ผมชอบชื่อเอกลักษณ์มากเลยก็เดี๋ยวผมขอไปลองเล่นดูก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนะครับว่าถ้าเกิด เปิด Gacha ครั้งหน้าเนี่ยผมจะเน้น ulti ตัวไหนมากกว่ากันนะครับก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู costume ของน้องกันหน่อยแล้วกัน ก็ชุดว่ายน้ำนะครับ เอาจริงชุดว่ายน้ำของ elizabeth Hawk นี่โอ้โหเซ็กซี่มากเพื่อนๆดูดิ สวยมากเลยนะเอาจริง แล้วก็ต่อมาจะเป็นส่วนของอาวุธนะครับ สำหรับอาวุธเนี่ย มันไม่เปลี่ยนปะเหมือนมันจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอันนี้มันได้จากร้านค้าแปลงโฉมนะน่าจะเป็นชุดเก่า มีชุด นี่ครับมันไม่มีวิวัฒนาการนะครับเพราะฉะนั้นหมวก Hawk เนี่ยก็ จะเป็น อันเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่เป็นอันไหนดี ใส่เป็นนี่ดีกว่า <laughs> ส่วนหัวนะครับ อันนี้ร้านค้าแป้งโฉมนะ ร้านค้าแป้งโฉม โอเคไม่มีวิวัฒนาการก็ไม่ได้ทรงผมใหม่เหมือนกันนะครับ โอเคผมใส่เป็นผมสั้นไปดีกว่า หน้าร้อนต้องผมสั้นครับแล้วก็ไหนขอดูค่าสนิทสนมหน่อย ได้เป็นชุด ว่ายน้ำลายทางนะครับของ Hawk จัง ไหนดูอีกทีดิเมื่อกี้เหมือนหาไม่เจอนะอ๋ออันนี้ครับ <laughs> ชุดนี้นะ <laughs> โอ้โหดูไม่ค่อยเข้าเลยอะตลกอะส่วนอีกตัวละครนะครับเป็น merlin นะสำหรับ merlin เนี่ยบอกเลยเพื่อนๆโคตรสวยครับ นี่ก็ชุดจะครบพอดีนะครับถ้าเราปลดจากอีเวนต์แล้วก็ซื้อ <laughs> costume จากร้านค้าเพิ่มนะไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ยอันนี้สวยดี ชุดเหมือนไปเว่นะครับอันนี้ก็สวยนะ สองชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดที่ต้องซื้อนะครับอันนี้เป็นชุดวิวัฒน์อัศวินนะเอาจริงชุดว่ายน้ำปกติของ merlin เนี่ยผมว่าดีอยู่แล้วนะไม่ต้องเปลี่ยนก็โอเคครับส่วนอุปกรณ์นะครับไหนดูซิ อันนี้ดูมีแก้วเหมือนแก้วสตาร์บัคด้วยแล้วก็ โหอันนี้น่าจะเป็นเหมือนชุดแนวแบบชุดปีใหม่นะครับดูดิมันมีขนมอันนี้อยู่ด้วยนะโมจิเหรอ อันสุดท้ายนะครับเป็นชุด อุปกรณ์เวทลึกลับนะครับไม่มีของที่เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำเลยนะเอาจริงผมว่าถ้ามันมีมาให้สักหน่อยจะดีนะครับ สุดท้ายนะครับส่วนหัวนะครับไหนมาดูทรงผม merlin หน่อย โอ้โหดูแว่นประหลอดอย่างเท่ ทีนี้ก็เป็นอีกลุคไปเลยนะ โอเคครับประมาณนี้นะของ merlin เอาจริงผมชอบทรงนี้ก็ชอบนะดูแบบ ดูเหมือนลุคสาวมั่นนะครับชอบนะอันนี้ก็แบบสาวคูลๆโอเคครับประมาณนี้นะสำหรับคลิป Gacha ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะตามเป้าที่ผมต้องการนะครับถือว่าไม่เกลือมากนะครับแม้ว่าตัวละครที่เปิดออกมาได้เนี่ยจะมี SR หลุด rate ค่อนข้างเยอะนะแต่วันนี้ก็ถือว่าออกมาเยอะนะครับแล้วก็ได้ตัวละครใหม่รวมแล้วถึง4ตัวด้วยครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันก็สำหรับตู้ว่ายน้ำตู้นี้นะครับผมย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงนะถ้าเพชรเหลือไม่เยอะนะครับแล้วก็ถ้าไม่อวยจริงเนี่ยให้เพื่อนๆข้ามไปเลยนะครับเพราะว่า fest เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วเพื่อนๆซึ่ง fest มันจะเป็น fest แบบ fest ชน fest นะคือถ้าเกิดอยากจะได้ตัว fest ให้ครบนะครับมันจะต้องใช้เพชรเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ skip ตู้ว่ายน้ำตู้ดักอันนี้ไปได้เลยครับแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายอวยกับ skill ของตัวละครโดนใจนะครับอยากจะจัดมาเล่นกับทีมที่เรามีอยู่นะผมว่าก็เปิดได้นะครับเพราะว่า skill ของทั้ง2ตัวเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่น่าสนใจมากครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ ช่วยแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ